ทุกคนคิดว่าไงครับนี่ที่ผมเจออยู่ เรื่อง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 เจอไหม เจอไหมครับเนี่ย คืออะไรวะ เหมือนเป็นทางเดินอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจผมเดานะ เฮ้ยทุกคน เจอมันไหม
ตามหากูเหรอ
เออกูตามหามึง
กูตามหามึงเหมือนกันไอ้ใหญ่
ทุกคน ดีเลย
มึงอะไรกับกู
ไม่มีธุระแต่จะมาจัดการมึงไงมึงไม่เลิกสักทีไงจองล้างจองผลาญกูเนี่ย
กูมีธุระกับมึง
ฮะ
มึงไม่มีแต่กูมี
มีอะไรของมึง มึงจะจบปะยังวะมึงจะจบไปยังเรื่องของ
กูไม่จบ
จะตามล่าแล้วเดือดร้อนคนอื่นนะฮะจบไปยัง
กูไม่ยอม
ไม่ยอมอะไรอะฮะ
กูไม่มีทางยอมแน่
มาดิวันนี้จะรู้ว่ามึงจะยอมไม่ยอม มั่นใจมากเลยสู้กูได้นะแรงมึงกับผู้หญิงขนาดนี้ฮะ มาดิ อุ้ย อ่ะ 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 คิดแรงจริงวะ
กูมีอาจารย์กูมีของ
อ่ะ อ่ะ ฝันนี้เข้าไว้เชี่ย
มึงสู้กูไม่ได้หรอก
สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะทุกคนนะวันนี้ผม ออกมาตามล่าตัว ไอ้กลุ่มของไอ้พวกดวงฤดีที่มันยังลอยนวลที่มันยังตามคิดว่าจะตามล่าผมอยู่แล้วก็ รวมทั้ง นางดวงฤดีกับแม่นางที่ตอนนี้ยังไม่จบยังไม่หยุดนะ เดี๋ยววันนี้แหละทุกคน ผมคงเลือกทางที่ถูกที่สุดแล้วนะแล้วก็ สิ่งที่ควรต้องทำนะ ถามว่าผมอยากจะทำบาปทำไอ้เวรกรรมมีไหมผมไม่อยากทำหรอก แต่ ในเมื่อผมให้โอกาส ในเมื่อผม พยายามเจรจาให้เป็นแบบสันติอย่างเงี้ย แต่พวกเขา ที่จะ ไม่ยอมจบแล้วก็จะเอาแต่ชีวิตผมเข้าแลกที่ผมเคยปิดชีพ คนรักของนางนางก็แค้นแบบ แค้นจนแบบว่าจะเอา ชีวิตผมไปแทนอะทุกคนคิดดูดิ แล้วตอนนี้ผม ก็อยู่จุดที่ผมเคยมาครั้งก่อนที่เคยเจอ พวกของนางอะ ตามผมมาที่นี่ เนี่ยผมกลับมาครั้งนี้ดูสิจะกล้าออกมาหาผมไหม ผมต้องดูทุกคนผมเสี่ยวโดนพวกกับดักนะบางที อาจมีพวกกับดักที่กลุ่มของพวกมันอะ วางไว้หรือเปล่าเนี่ยต้องระวังนะทุกคน อย่าประมาทเพราะว่า ในป่านี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา เราอาจจะแย่นะทุกคนนะ ตรงนี้เหมือนมีร่องรอยการตั้งแคมป์ทุกคน ใช่ไหมครับ มันมีร่องรอยการตั้งแคมป์นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่า ใช่กลุ่มเดียวกันหรือเปล่า เหมือนฝนจะตกนะที่นี่เมื่อคืนนะคน เหมือนฝนจะตก เพราะว่าพื้นเนี่ยเปียกมากๆ คนดู ซึ่งตอน นี่ผมเจอเหมือนอันนี้เลย ที่พักหรอหรือว่าเป็นอะไร มีไม้วางไว้อยู่ เห็นไหม ตรงที่มีไม้พาดตรงต้นไม้ไว้ แล้วก็มีพวกไม้ตั้งวางพื้นเหมือนเป็นระเบียงนอน เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันว่าเป็นที่พักของใครกันแน่ทุกคนนะ ไป ทุกคนครับ ตอนนี้ผมนั่งหลบอยู่นะ แล้วผมได้ยินเสียง แปลกๆขึ้นมาที่หูผมสองข้างได้ยินชัดมาก ผมพยายามส่องกล้องไปรอบๆนะ แต่ผมยังไม่เจออะไรนะตอนนี้ แต่เสียงนี่ลอยมาตามลมนะ รู้สึกว่าจะลอยมาตามลม เวลาลมเงียบไปเสียงก็จะเงียบตามนะ ตรงนี้มันเป็นตอไม้สักอย่างใช่ไหม ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินไหมเสียงคนเดินไหมทุกคน ไม่รู้ว่าคนหรือสัตว์ตอนนี้แต่เสียงชัดเจนมากๆนะ ผมกำลังจะเดินเข้าไปดูจุดที่ผมเจอเหมือนเป็นที่พัก ด้านหน้าโน้นนะทุกคนผมซูมให้ดู ใช่ไหมครับที่มีไม้พาดอยู่เหมือนเป็นทำไม้ไว้เพื่อ เป็น เสาค้ำอะไรสักอย่าง พาพี่ เอฟ ซี เข้าไปดูพร้อมกันนะ ตอนนี้เขาซุ่มทุกคนว่าตรงนี้จะมีคนพักอยู่หรือเปล่า ตรงนี้ลมพัดแรงนะทุกคน ป่าที่นี่ดูไม่ค่อยน่ากลัวนะทุกคนเพราะว่า มันดูโล่งและแสงเข้าถึงนะไม่ค่อยทึบเท่าไหร่ มันเลยดูเหมือนแบบเฉยๆไม่ค่อยมีความน่ากลัวเท่าไหร่ เดินคนเดียวไม่ต้องแบบคิดมากเท่าไหร่ทุกคน แต่ป่าบางที่เนี่ยแบบทึบมากๆนะแสงก็เข้าถึงน้อย ตอนไปคนเดียวคือระแวงมากๆนะ ใบนี้มันคุ้นๆนะเหมือนผมเคยเจอมันไป สักอย่างในป่าทุกคนนะ มีกลิ่นหอม มันหอมมากเลยพี่โคตรหอมเลย ไปทุกคน พาทุกคนไปดูจุดนั้นกัน ซึ่งผมก็นั่งมองนั่งซุ่มอยู่พักหนึ่ง ไม่เจออะไรนะแล้วก็เสียงที่ผมได้ยินเหมือนมีคนเดิน ก็เงียบไปแล้วนะ ตรงนี้มันเป็นร่องห้วยเก่าหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าใช่ทุกคน มันจะเป็นร่องห้วยเก่านะ ใช่ไหม เป็นร่องห้วยถ้ามีน้ำช่วงน้ำป่าไหลหลากตอนฝนตกเนี่ย ตรงนี้เป็นร่องห้วยเลยใช่ไหม มีขวดน้ำเหมือนจะมีคนมาพักอาศัยด้วย ที่นอนใครหรือเปล่าวะเนี่ย แสดงว่าช่วงหน้าที่เป็นช่วงหน้าตอนที่มีน้ำอ่ะ มีคนมาพักแล้วก็ทำแนวกั้นน้ำไว้เจอไหมทุกคน นี่ เพื่อเก็บกักเก็บไว้ใช้นะ รู้เลยดูออกกันทุกคน นี่คืออะไรอะ ต่อไม้อยู่บนหิน มีคนตั้งใจวางไว้ ทุกคนคิดว่าไงครับที่ที่ผมเจออยู่ ผมคิดว่า มีการสร้างขึ้นมาให้มันเป็นที่พักแหละแต่ว่า อาจจะพักแค่ชั่วคราวแล้วก็ไปแล้ว อาจจะนานแล้วนะ มีอะไรข้างบนแบบๆทุกคนเมื่อกี้ เจอไหม มันมีการเคลื่อนไหวข้างบนนะใช่ปะ ใช่ไหมเนี่ย น่าจะไหมทุกคนใช่ไหม เหลือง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 ใช่ไหม เจอไหมครับเนี่ย คืออะไรวะ เจอไหมครับทุกคนนะ สัตว์เหรอสัตว์ป่าเหรอ มีเอ้ยผมได้ยินเสียงใบไม้เสียงกิ่งไม้หัก มีการเคลื่อนไหวจุดนั้นทุกคนเจอไหม เชี่ยละอะไรวะนะ สัตว์ป่าเหรอ แป๊บนึง หาที่หลบก่อนทุกคน มันเป็นคนเป็นสัตว์นะ เราไม่รู้ปลอดภัยหรือเปล่า แต่มันเคลื่อนไหวอยู่ใช่ปะ ใช่ไหมครับ ผมว่า เป็นสิ่งมีชีวิตนะทุกคนถ้าดูจากการเคลื่อนไหวแล้ว ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม หาที่หลบดีกว่า หาที่หลบก่อน มันกำลังหักกิ่งไม้อยู่หรือเปล่า คนหรือสัตว์วะ อยู่ด้านหน้าผมนะ ผมไม่ปลอดภัย ผมมาดูใกล้ๆแล้วมันเป็นพวกสัตว์ขึ้นมาผมแย่นะ เป็นพวกเสือโคร่ง เพราะว่าสีออกเหลืองๆนะทุกคน เหลืองดำๆนะ มันกำลังหากินหรือเปล่า ที่นี่ยุงเยอะมากเลย นี่ผมกำลังฟังเสียงแล้วก็ดูอยู่ ว่าไอ้ตัวนั้นยังอยู่หรือเปล่า แต่รู้สึกว่าเสียงมันจะเงียบไปทุกคน เสียงมันจะเงียบไปนะ ผมจะไป ข้างนอกแล้วก็หาทางออกก่อนนะ ตรงนี้ น่าจะไม่มีคนอยู่อาศัยแล้ว แต่ว่า สิ่งที่ผมเห็นการเคลื่อนไหวเมื่อสักครู่ เป็นสัตว์อะไรกันแน่ ใจเย็นมาก ป่ารกมาก คนมีเสียงไหมเสียงนกอะไรวะ เฮ้ยทุกคนทุกคน อะไรวะเนี่ย คืออะไรอะ เฮ้ยกดอะไรวะ กดน้ำหวาน กดน้ำหวานกดน้ำหวาน ทุกคนครับ เมื่อสักครู่ ผมเจอมันเป็น ขวดน้ำหวานทุกคน แขวนไว้อยู่นะบริเวณต้นไม้ต้นนั้น ไม่รู้ว่าแขวนไว้ทำไมหรือว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าไงหรือว่าเคยมีคนมาอยู่นั้นแล้วก็ใช้ขวดนั้นประโยชน์แบบ ในการ เขาว่าไง ใส่อะไรหรือเปล่า ใส่น้ำผึ้งหรือเปล่าไอ้พวกคนตีผึ้งหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจ ซึ่งตอนนี้เดินมาได้อีกระยะหนึ่งก็เจอกองไฟนะ ซึ่งไม่รู้ว่าใครก่อไฟยังไงไว้ทุกคนทุกคนเจอปะ ซึ่งตรงเนี้ยในป่าเนี่ย ร่องรอยก่อไฟตั้งแคมป์มาหลายจุดมากนะแต่ เราไม่สามารถบอกได้ว่าแต่ละจุดอะ ตั้งแคมป์เพื่ออะไรตั้งแคมป์เพื่อทำอะไรเงี้ย บางคนแค่ก่อไฟไล่ยุงก็มีนะแต่ไม่ได้ค้างคืนหรือว่าไม่ได้พักแรม บางคนก็พักแรม ตอนนี้ผมยังเดินตามล่าอยู่นะ ตามล่าพวกคนที่จะคิดจะเก็บผมนะ ที่ใครที่มันแค่นั้นทุกคนนะอย่าเผลอบ้างนะ หน่อไม้เริ่มขึ้นแล้วทุกคน เจอไหม หัวใหญ่ด้วยนะ โหยุงเยอะมากพี่ไป เดี๋ยวเดินทางกันต่อดีกว่าทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ทีนะ ฝากเป็นกำลังใจที วันนี้เจอพวกมันผมไม่รู้นะเจอไม่เจอแต่ว่า ขอ ตามหาเต็มที่แล้วก็ ล้างบัญชีแค้นของผมนะ ไป ทุกคน ผมเดินมาได้พักใหญ่ๆแล้วแล้วก็ตามหา ไอ้นาง งูเห่าอยู่นะ คือดวงดียังไม่เจอมันสักทีทุกคน นี่เหมือนเป็นทางเดินอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจผมเดานะ เฮ้ยทุกคน เจอมันไหม
ตามหากูเหรอ
เออกูตามหามึง
กูก็ตามหามึงเหมือนกันไอ้ใหญ่
ทุกคน ดีเลย
มึงรู้อะไรกับกู
ไม่มีธุระแต่จะมาจัดการมึงไงมึงไม่เลิกสักทีไงจองล้างจองผลาญกูเนี่ย
กูมีธุระกับมึง
ฮะ
มึงไม่มีแต่กูมี
มีอะไรของมึง มึงจะจบปะยังวะมึงจะจบไปยังเรื่องของ
กูไม่จบ
จะตามล่าแล้วเดือดร้อนคนอื่นนะฮะจบไปยัง
กูไม่ยอม
ไม่ยอมอะไรอะฮะ
กูไม่มีทางยอมแน่
มาดิวันนี้จะรู้ว่ามึงจะยอมไม่ยอม มึงมั่นใจมากเลยสู้กูได้นะแรงมึงกับผู้หญิงขนาดนี้ฮะ มาดิ อุ้ย อ่ะ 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 เหี้ยแรงเยอะจังวะ นี่มาไว้เหี้ยอ่ะอ่ะ อ่ะ
กูมีอาจารย์กูมีของ
อ่ะขวัญไม่เข้าไว้เหี้ย
มึงสู้กูไม่ได้หรอก
อ่ะ
มึงคิดผิดแล้ว
อ่ะ อ่ะอะไรมันเยอะจังวะเหี้ย ฟันไม่เข้าเอ้ย
อย่าบังอาจมาเล่นกับกู
โอ้ย ออกไป โอ้ย อ่ะ อ่ะ อ่ะ
กูจะฆ่ามึงมึงฆ่าคนรักของกู กูไม่ยอมแน่ มึงปล่อยแน่ปล่อย
อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เป็นอะไรวะ เฮ้ย อ่ะ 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 ทุกคน เป็นอะไรวะ มันผม เอามีด ขอหัวโดนหัวมันแล้วมันก็บอกว่าจะฆ่าผมไม่ได้นะ มันก็หายไปทุกคน แต่ว่า เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ขวดน้ำแดงใครวางไว้นี่วะ เหมือนมีคนมาทำอะไรสักอย่างที่นี่ทุกคนเจอปะ มีขวดน้ำแดงครับผม แล้วก็เอียงล้มด้วยนะเหมือนจะเหมือนจะเกือบเต็มขวดทุกคน แต่ทำไมแรงมันเยอะจังวะทุกคนมันบอกว่ามันได้วิชาอาคม จากหมอผีที่มันรู้จัก ดวงดีมันบ้าของนะทุกคนตอนนี้ดวงดีบ้าของนะทุกคน มันมีผู้วิชาอาคมแบบในตัวทุกคน แล้วก็แบบพละกำลังพละกำลังมันเยอะกว่าผู้หญิงปกติทุกคน มันไม่เหมือนผู้หญิงแล้วตอนนี้ทุกคน มันต่อยผมมันตีผมมันจะกัดผมแต่ผมแบบ ดันมันออกไปก่อนทุกคนนะ แรงมันเยอะมากพี่ แรงมันโคตรเยอะเลย ว้าวออกมาจิวะ ออกมาดิ กูสู้มึงสักตั้งหนึ่งออกมาดิวะ เมื่อกี้ไม่ทันนั่งตัวไม่คิดว่ามันจะแรงเยอะงี้ทุกคน ไม่คิดไม่ทันแบบไม่คิดว่ามันจะมาแรงเหมือนผู้ชายขนาดนี้ทุกคน มันไม่เหมือนแรงผู้หญิงแล้วทุกคน แรงมันโคตรเยอะเลย โอเค ไป ขอตามหามันก่อนถ้าเจอผมจะรีบถ่ายถ้าไม่เจอผมจะขอปิดคลิปแล้วก็ตามหาค่อยเดินกลับบ้านแล้วกันตอนนี้ขอตามล่าตัวมันก่อน มันอันตรายมากตอนนี้ทุกคนไป